ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงตั้งวันนี้ไว้เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีโอกาสได้ไปทัศนศึกษาตามที่ต่างๆขอการอารักขาดูแลที่มาจากพระเจ้าเพื่อการเดินทางทั้งไปและกลับจะรับความปลอดภัยและตลอดเวลาก็จะเป็นความสนุกสนานความเพลิดเพลินการพักผ่อนหย่อนใจการรู้จักซึ่งกันและกันการสัมผัสถึงธรรมชาติและความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรตลอดวันนี้และอวยพรทุกคนที่มาร่วมในทริปครั้งนี้ด้วยอธิษฐานทูลขอเช่นนี้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ก่อนอื่นก่อนตอนนี้สมาชิกเราครบแล้วนะคะ
ครับผม
ขอความกรุณาทุกท่านหันไปจ๊ะเอ๋เพื่อนๆอีกข้างๆหน่อยสิคะ
ยิ้มด้วยนะฮะ
ยิ้มก่อนก็ได้ค่ะ
ยิ้ม นะฮะ
จ๊ะเอ๋
คุณยายยังไม่มีนะครับ
ก็
ฝนตกแดดออกฟ้าร้อง
ฝนตก แดดออกฟ้าร้องฟ้าแลบ ง่ายไปคุณเลี้ยง
ยังไงดีครับ
ต้องมีท่า
มีท่าด้วยเหรอฮะ
ค่ะนั่งอยู่ก็ทำท่าได้
เดี๋ยวดูคุณออนุชนะฮะทำท่าให้ดู
ต้องแจกท่านะคะ
ครับท่าแรกฝนตก
ฝนตกก็ตกฝนตกนะฝนตก
ตบมือสองทีนะฮะ1 2 3ฝนตก
แดดออกแดดออกปึ๊บปึ๊บ
แดดออก ตบตักนะฮะฟ้าร้อง
ฟ้าร้องนะคะยกไหล่ขึ้นมาแล้วทำเสียงคลื่นคลื่น
คลื่นคลื่นคลื่นต่อไปฟ้าแลบ
ฟ้าแลบหันหน้าเข้ามุมตาใหญ่
แลบลิ้นด้วยนะครับแลบลิ้นด้วยนะฮะ ใช่ แลบลิ้นให้ยาวนะ1 2 3ฟ้าแลบ
ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง ชีวิตนี่ยังมีหวังใจมันสั่งให้โบยบินไป
ฝนตก แดดออก
ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ
เป็นนกกระจอกตื่นเช้าก็ออกหากิน บิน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 ไปยังมีความหวัง โลกนี้จะแสนกว้างใหญ่ แต่หัวใจถึงในถึงกัน รวยจนนั้นไม่สำคัญ เรื่องความฝันนั้นห้ามไม่ได้
น้องชิดค่ะเดี๋ยวน้องชิดเนี่ยพอแวะปั๊มแรกนะคะ มีภารกิจให้น้องชิดทำก็คือว่าป้าแอร์ต้องไปเข้าห้องน้ำหนูก็จูงป้าแอร์ลงบันไดรถต้องเก้งต้องเก้งพาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ยืนรอหน้าห้องน้ำเสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เรารอท่าน
ครับ ครับ ดูแลป้าแอร์นะครับ
ป้าแอร์จะเข้านานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่หนูตรงเวลาขึ้นรถพาป้าแอร์กลับขึ้นมานี่คือภารกิจที่หนูต้องดูแลแบบ
ครับ
love love
แดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง ชีวิตนี่ยังมีหวังใจมันสั่งให้โบยบินไป ชีวิตนี่ยังมีหวังใจมันสั่งให้โบยบินไป
Wow!